สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Double Bear นะคะ วันนี้ก็เราก็จะมารีวิวสเปรย์สเปรย์ทำความสะอาดมือที่สามารถหาซื้อได้ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ก็คือเป็นสเปรย์นี่ สเปรย์โอเล่สตรอเบอรี่นะคะ คือสเปรย์ทำความสะอาดมือโดยไม่ต้องใช้น้ำนะคะ สามารถพกพาได้ไปทุกที่นะคะ อ่า ก็คือเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่อ่อนๆนะ ยี่ห้อโอเล่ เราเคยกินลูกอมโอเล่ใช่ไหมคะทุกคน ลูกอมโอเล่
โอเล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 โอเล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 รายมนได้ถูก
โยเป็นซูกัสโอเล่อะไรเงี้ย แต่ไม่เคยคิดว่าโอเล่เนี่ยจะมาทำแบบพวก hand cream ก็คือที่บำรุงมือ อ่า แล้วก็อันนี้ก็คือสเปรย์ทำความสะอาดมือนะคะนี่ก็คือไปเห็นมาแล้วก็คือสามารถทำความสะอาดมือได้ตลอดเวลาเลยนะคะ พกพาได้นะคะ ก็เป็นตัวหนึ่งอ่ะที่แนะนำเหมือนกันก็คือเหมือนว่าอยากจะกินอะไรสักอย่างแล้วเราแบบไม่มีห้องน้ำหรือไม่มีสถานที่ล้างมือนะคะ แล้วก็สามารถพกสเปรย์เนี่ยค่ะ สะดวกซื้อสะดวกใช้ราคาประมาณไม่เกินห้าสิบบาทนะคะ สามสิบเก้าบาทเองเท่านั้น เป็นราคาที่ดีมากนะคะ ก็คือสามารถกดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ก็ล้างมือ อ่า เท่านี้มือเราก็จะสะอาด อีกอย่างหนึ่งคือหอมมาก หอมหอมจริงๆหอม โอเคเลยแหละ ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ ซื้อเองนะคะ เพราะว่าเราก็ไปเซเว่นเกือบทุกวันนะคะ แล้วก็สามารถพกใส่กระเป๋าพกพาพกอะไรอย่างเงี้ย เราต้องสะอาดไว้ก่อนนะคะ ในยุคนี้นะคะ ทุกคน อย่าลืมนะคะ พกพา สามารถใส่กระเป๋าได้นะคะ ทุกคนเห็นไหมอ่ะ ปึ๊บ เข้าไป เรียบร้อย ขวดเล็กกระทัดรัด สามารถพกพาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ อ่ะโอเค ปริมาณ สิบแปด มิลลิลิตร นะคะ ในราคา สามสิบเก้า บาทก็คือคุ้มนะคะ เพราะว่าสเปรย์ล้างมือเดี๋ยวนี้ก็คือหายากมากแล้วนะคะ โอเล่ก็คือทำออกมาได้ ได้ตรงจุดตอนนี้ก็คือแบบมีฝุ่น พี เอ็ม เอยมีเชื้อไวรัสต่างๆเอยนะคะ เราก็ต้องทำความสะอาดไว้ก่อนกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ ทุกคนอ่ะนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องพกพาทำความสะอาดมือตลอดเวลา มือเราจะต้องสะอาดเพราะว่าหนึ่งมือเราจะต้องหยิบจับนู่นจับนี่ยิ่งโทรศัพท์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเลยที่แบบเป็นเชื้อโรคนำพาให้สกปรกมากนะคะ เราก็ต้องมีสเปรย์เนี่ยฉีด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 สามารถทำความสะอาดได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมพกทิชชู่เปียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะติดตัวไว้ด้วยก็คือสามารถล้างมือหรือว่าล้างในส่วนของต่างๆได้นะคะ โอเค ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับผู้คนทุกคนที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าจะมารีวิวอะไรนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ